อ่ามาดูนะคะใบงานใบที่สองนะคะอ่ามาดูคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนให้เด็กๆนะคะนำรูปร่างที่กำหนดให้มาสร้างสรรค์เป็นภาพตามจินตนาการพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะอ่าเห็นไหมหนูเห็นข้างบนไหมคะคุณครูมีรูปร่างที่กำหนดให้นะคะก็มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปทรงวงกลมวงรี รูปทรงสามเหลี่ยมแล้วก็รูปทรงดาวนะคะ คุณครูไม่บังคับนะคะว่าหนูต้องเอาทุกรูปภาพมาวาดตรงนี้นะคะ คุณครูให้หนูเลือกภาพอะไรก็ได้รูปทรงอะไรก็ได้ที่หนู มั่นใจว่าหนูวาดได้นะคะจากนั้นหนูดึงเอารูปทรงข้างบนนะคะมาวาดอ่าเห็นไหมตัวอย่างของคุณครูนะคะคุณครูวาดมาแล้วนี่คุณครูก็ดึงเอาอะไรคะ เอารูปทรงอะไรมาวงกลมนะคะแล้วก็เอารูปทรงอะไรคะสามเหลี่ยมวงรีแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็จากนั้นสี่เหลี่ยมมาทำเป็นถนนนะคะจากนั้นคุณครูเอารูปทรงอะไรคะสามเหลี่ยมอ่ามาวาดเป็นต้นไม้ จากนั้นคุณครูเอารูปทรงวงกลม นะคะมาวาดเป็นดวงอาทิตย์นะคะอ่าหนูจะวาดยังไงก็ได้คุณครูไม่บังคับนะคะหนูจะวาดเป็นสัตว์เป็นอะไรอะสัตว์ประหลาดเป็นรูปรถรูปอะไรก็ได้แล้วแต่ตามจินตนาการของหนูนะคะจากนั้นหนูเขียนชื่อผลงานด้วยรูปนี้คือรูปอะไรอ่าเหมือนคุณครูยกตัวอย่างรูปนี้คือรูปของน้องนัทค่ะอ่าเหมือนของหนูรูปนี้เป็นรูปอะไรรูปแมวครับ รูปอะไรก็ได้รูปตัวเองก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะ ค่ะสำหรับใบงานใบที่สองนะคะก็จบแค่นี้นะคะเดี๋ยวติดตามใบงานใบต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ